Gentle breeze, soft and kind. In your heart, peace I find. Every moment feels so light. In this love, everything's right. Gentle breeze, blowing free. In your love, I'm meant to be. With every heartbeat, time will slow. In this breeze, our love will grow. Every sigh, a whispered song. In this love, I feel so strong. With every breath, I'm here with you. In this moment, skies are blue. Gentle breeze, blowing free. In your love, I'm meant to be. With every heartbeat, time will slow. In this breeze, our love will grow. Gentle breeze, blow ever near. In your love, I hold you dear.
สวัสดีค่ะ ฮัลโหล大家好 ก็เทียเราชื่อกับรายการไต้หวันดีต่อใจกลับมาแล้วค่ะ เย้ <laughs> อ่ากระเทียมเราชื่อนะคะ แล้วก็รายการไต้หวันละมันดีต่อใจโยนะคะ กลับมาแล้วนะ อย่างหัวข้อคลิปของเราเลยนะคะ วันนี้เนี่ยเราชื่อจะมาพูดในเรื่องของ Ximending <laughs> อ่ะโอเค ทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วแหละว่า Ximending คืออะไรถูกต้องไหมอันที่จริงทุกคนแทบจะไม่ต้องมาดูที่ช่องของเราซื้อเลย ทุกคนก็น่าจะรู้จัก Ximending อยู่แล้วถูกต้องไหมคะ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเรากำลังจะไปไทเป สิ่งแรกเลยนะคะ หรือว่าของขึ้นชื่อของบ้านเขาเนี่ยก็คือ Ximending อยู่แล้วถูกต้องไหมเออทุกๆ beauty blogger หรือว่าเอ่อยูทูบเบอร์นะคะ beauty blogger ไม่ใช่ยูทูบเบอร์นะคะทุกคนเนี่ยแทบจะเคยไปที่นั่นเอ่อแล้วก็ทำรีวิวไว้เยอะแยะมากมายแล้วถูกต้องไหมคะ จะบอกว่าโครงการของเรานะคะก็ไปพาไปช้อปปิ้งนะคะ พาไป entertain แล้วก็พาไปใช้ชีวิตนะคะกันที่ Ximending เช่นเดียวกันนะคะไฮไลท์เด็ดไฮไลท์แรกเลยนะคะก็คือถนนนั่นเองนะคะ จะมีเขียนคำว่าไทเปนะคะ อยู่ที่ Ximending นั่นเองนะ แล้วก็เป็นอีกถนนหนึ่งนะคะ ถือว่าเป็น signature หลักเลยนะคะ ที่เวลาที่เราไปที่ Ximending เนี่ย เราจะต้องไปเที่ยวที่ถนนนี้ แล้วก็ไปถ่ายรูปกับที่ถนนนี้ถูกต้องไหมคะ เออแล้วก็แน่นอนค่ะ เราก็ไม่พลาดอยู่ละ เราก็ถ่ายสักหนึ่งแชะด้วยกันนะคะ Ximending ในที่นี้เนี่ยนะคะ เขาตั้งอยู่ใจกลางเมืองเลยนะคะผมกลางกรุงไทเปนะคะ ถือว่าเป็นอีกศูนย์เขาเรียกว่าอะไรศูนย์รวมนะคะ ศูนย์รวมอีกศูนย์รวมหนึ่งเลยนะคะ ที่รวบรวมพวกแบบว่า วัยรุ่นอ่านะคะนักท่องเที่ยวไว้ที่นั่นครบหมดแล้วนะคะ ซึ่งที่ Ximending นี้เนี่ยนะคะ นอกจากที่จะเป็นศูนย์การค้าแล้วเนาะ ยังมีอีกสถานที่เที่ยวหนึ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูทั้งสองสถานที่เลยด้วยกันนะคะ แต่ว่ายังไม่บอกนะว่าอีกสถานที่หนึ่งคืออะไรนะคะ อันดับแรกเรามาดูกันที่ใจกลางเมือง Ximending ก่อนนะคะ จะบอกว่าที่ Ximending นี้เนี่ยนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับบ้านเรานะ ก็คือสยามดีๆนี่เองนะคะ ก็คือเป็นศูนย์การค้าเอ่อแหล่งรวมที่ช้อปปิ้งของกินไว้ต่างๆนานามากมาย แต่ต้องบอกก่อนว่าราคาเนาะมันก็จะเขาเรียกว่าอะไรสมเหตุสมผลกับสถานที่ที่เขามี เออ ราคามันก็อาจจะ up ขึ้นนิดนึงนะคะผม โอเคเนาะ แต่เราซื้อคิดว่ามันก็ไม่ได้เป็นราคาที่รับไม่ได้นะคะ ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคสำหรับเราอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเทียบเงินไต้หวันนะคะ เทียบง่ายๆเลยก็คือหนึ่งบาท หนึ่งบาทก็คือหนึ่งดอลประมาณนี้เลย โอเคไหมคะ เนาะ เพราะฉะนั้นค่า ค่าเพราะว่าค่าเงินบ้านเรากับบ้านเขาเนี่ยนะคะมันก็จะเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ต่างกันมากเนาะเพราะฉะนั้นจะขอเทียบเป็นเงินบาทไทยเลยละกันนะคะเรื่องของกินนะคะเรื่องของกินเนาะก็จะ start up ที่แปดสิบเออแปดสิบดอลนะคะดอลลาร์ไต้หวันนะทุกคนแปดสิบดอลจนถึงเอ่อหนึ่งร้อยนะคะหรือว่าถ้าในภัตตาคารก็อาจจะมีสองร้อยขึ้นไปเช่นเดียวกันอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกทานอะไรโอเคไหมคะอย่างที่บอกว่าในย่านนี้เนี่ยมันเป็นศูนย์รวมใช่ไหมอันนี้ก็จะเอามาให้ดูว่าในตอนกลางคืนเนี่ยนะคะผมไม่ว่าจะดึกแค่ไหนนะคะเราก็เขาเรียกว่าอะไรเป็นเมืองที่มีชีวิตอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะก็คือจะมีผู้คนพลุกพล่านมาตลอดนะคะที่เราซื้อเคยไปเนี่ยนะคะอันนี้จะมาเป็นอัปเดตให้ฟังนะคะก็คือเอ่อที่เราซื้อไปครั้งล่าสุดก็คือปี สองพันยี่สิบสอง ก็ถือว่าผ่านมาค่อนข้างนานประมาณสี่ สามสี่ ปีแล้วประมาณนี้นะคะก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะตอนที่เราซื้อไปอ่ะมันยังไม่มีช็อป Pop Mart แต่ว่าในสมัยปัจจุบันนี้นะคะมีอัปเดตเพิ่มเติมเนาะก็จะมีใจกลางนะคะอยู่ตรงใจกลางก็จะมีช็อป Pop Mart นะคะมาเปิดซึ่งเป็นช็อปที่ค่อนข้างใหญ่มากเออใครเป็นสาย art เออนะคะใครเป็นสาย art ใครเป็นสาย art toy ก็อาจจะชื่นชอบมากๆเลยนะคะซึ่งเราซื้อก็ชื่นชอบเช่นเดียวกันนะคะอันดับแรกเนาะ Ximending พูดถึงการคมนาคมก่อนนะคะ Ximending เนี่ยด้วยความที่เขาเป็นใจกลางใช่ไหมเป็นเหมือนแบบว่าศูนย์รวมอ่ะก็ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงอยู่นะคะเพราะฉะนั้นการเดินทางเนี่ยก็จะค่อนข้างง่ายนะคะสามารถเดินทางด้วยรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ก็ได้หรือเดินทางด้วยรถประจำทางก็ได้เช่นเดียวกันแต่ว่ารถประจำทางเนี่ยจะต้องดูสายดีๆนะคะผมเพราะว่าเอ่อมันจะมีขาไปกับขากลับใช่ไหมต้องขึ้นฝั่งให้ถูกนะคะแต่ถ้าสะดวกง่ายที่สุดนะคะเดินทางด้วยรถไฟฟ้าง่ายมากนะคะแล้วก็เอ่อเมืองเขาเรียกว่าอะไรนะสถานที่ที่เราซื้อพักอะค่ะก็คือมหาวิทยาลัย เอ็น ที เอ็น ยู เนาะห่างจาก Ximending เนี่ยไม่ไกลเลยนะคะใช้เวลาเดินทางประมาณสี่สถานีก็ถึงแล้วนะคะถือว่า เป็นสถานที่เที่ยวที่ใกล้แล้วก็รวบรวมทุกอย่างแล้วก็คือเด็กไปที่นี่ก็คือ happy ทุกคนนะคะแล้วก็ในสมัยปัจจุบันเนาะในระหว่างทางเขาเรียกว่าอะไรอะเอ่อทางเดินที่จะขึ้นไป Ximending อะเขาก็คอยอัปเดตเขาเรียกว่าอะไรเอ่ออนิเมะเอออนิเมะดังๆอะไรอย่างเงี้ยเอาใจวัยรุ่นอยู่เรื่อยๆเพราะว่าตอนที่เราซื้อไปอ่ะมันไม่ใช่รูปนี้มันเป็นรูปอื่นนะคะก็ขึ้นอยู่กับว่าช่วงนั้นอะไรกำลังดังอยู่เนาะแล้วก็บางทีก็อาจจะเดินเดินอยู่อย่างเงี้ยก็อาจจะมีช็อปพวกแบบว่าของน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยมาเต้นมาเต้น มาตั้งกุ๊กกิ๊กทางด้านข้างทางนะคะแล้วอันนี้นะคะเป็นรูปนะคะจาก สองพั ยี่สิบสี่ เออ ก็คือล่าสุดเลยที่เราไปนะคะบะหมี่อาจงก็ยังอยู่ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าบางคนชอบ บางคนไม่ชอบ แต่ว่าเป็นของขึ้นชื่อที่ Ximending มีนะคะ ก็คือถ้าเปรียบเทียบกันนะบะหมี่อาจงสำหรับเราชื่อแล้วนะคะ จะมีรสชาติคล้ายๆกันกับ <coughs> คล้ายๆกับ เออเขาเรียกว่าอะไร กระเพาะปลา เออ นะคะ คล้ายๆกันกับกระเพาะปลานะที่เราซื้อเคยกินนะคะ <coughs> แต่จะเป็นกระเพาะปลาที่เป็นเส้นแบบคนละเส้นกัน ถ้าบ้านเราก็จะเป็นเส้นหมี่ใช่ไหม หรือว่าเส้นใหญ่อะไรอย่างเงี้ยใช่ปะแต่บ้านเขาเนี่ยจะเป็นเส้นคล้ายๆกับเส้นหมี่แหละ แต่ว่าจะมีความแบนๆ อ่า เป็นเส้นที่แบนๆนะคะ แบบนี้เนาะ อันนี้ก็จะซูมให้ดูนะคะ แล้วก็น้ำก็ข้นๆเหมือนกันเลยทุกคนใส่ผักชี ผักชีเนี่ยเราสามารถเลือกตักได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าใครที่ อยากปรุงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีให้ปรุงด้วยนะทุกคน แต่ว่ามันจะอยู่ด้านข้างอันนี้ต้องสังเกตนิดนึงนะคะสำหรับบะหมี่อาจงนะ ในสมัยปัจจุบัน สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบสี่ ก็ยังมีอยู่นะคะ หรือถ้าใครที่เข้าช็อป Pop Mart ไม่ได้นะ ข้างทางนะคะผม คือ Ximending อ่ะมันปังมากทุกคนก็คือมันเริ่มมีขายของตั้งแต่อยู่ที่ สถานีรถไฟฟ้าเลยนะคะ ก็คือขึ้นมาปุ๊บนะก็คือเจอเลยนะคะ อันเนี้ยอย่างรูปภาพเนี้ยก็คือชั้นใต้ดินนะคะชั้นใต้ดินที่แบบว่าต้องขึ้นบันไดเลื่อนไปอีกนิดนึงอ่ะถึงจะถึงตัวเมือง Ximending นะคะ ก็คือมีขายตั้งแต่ใต้ดินเลยนะคะ ก็คือปังมากทุกคนนะ ใครที่ชอบกล่องสุ่มนะ ช่วงนี้กล่องสุ่มกำลังดังใช่ปะใครที่ชอบกล่องสุ่มนะ น่าจะถูกใจสิ่งนี้นะคะ แล้วก็นอกเหนือจาก เอ่อเขาเรียกว่าอะไร Pop Mart นะคะ ทุกคน ถ้าใครไม่อยากเข้าช็อป Pop Mart ก็ยังมีช็อปอื่นๆให้เข้า ไม่ว่าจะเป็น Nike อะไรอย่างเงี้ย Adidas เออ Sneaker อะไรอย่างเงี้ย Skechers ขอโทษ Sneaker ว่ะจานนะช็อปต่างๆก็คือมีครบหมดเลยนะ ที่เราซื้อเห็นก็คือมีรวมทุกแบรนด์แล้ว คือไต้หวันอะ เขาจะเป็นเมืองที่ค่อนข้างเปิด open นะคะ มีความสากลนะคะผม แล้วก็รับวัฒนธรรมอะไรหลายๆอย่างเข้ามา ทำให้เป็นเมืองที่เหมือนแบบว่าถ้าเราเก่งภาษาอังกฤษเนี้ยเราก็สามารถเอ่อพูดได้แล้วอยู่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ากลับกันนะที่ประเทศจีนนะเราซื้อคิดว่าคิดว่านะคะ บ้านเมืองที่ประเทศจีนอ่ะเขายังไม่ค่อยพูดภาษาอังกฤษกันสักเท่าไหร่ยังจะยังใช้ภาษาจีนเป็นหลักอยู่ แต่ว่าถ้าที่ไต้หวันเนี่ยก็คือสามารถอยู่รอดได้ เด็กของเราซื้อส่วนใหญ่ส่วนใหญ่นะคะเขาจะเป็นเด็กที่เอ่อเด็กกรุงเทพอย่างเงี้ยหรือว่าเด็กที่แบบว่า ภาษาอังกฤษดีหน่อยอะไรเงี้ยก็คือสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองเลยทุกคนแทบจะไม่ได้ต้องพึ่งพาเราชื่อเยอะเลยนะคะก็สามารถสั่งข้าวได้พูดได้อะไรอย่างเงี้ยใช้ชีวิตได้ซื้อของได้ซื้อของที่อยากใช้ได้ก็คือได้เลยนะคะผมเออเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราซื้อคิดว่าเป็นข้อดีของของไต้หวันเรานะคะก็คือใช้ชีวิตง่ายมากนะคะเดินทางสะดวกปลอดภัยแล้วก็มีระบบที่ชัดเจนนะคะนอกเหนือจากนี้แล้วนะ สิ่งที่เราชื่นชอบนะคะก็ยังเป็นไก่ย่างฮอตสตาร์เออนะคะปัจจุบันอันนี้เราซื้อยังไม่ได้อัปเดตนะคะว่าว่าใน สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยนะคะยังมีไก่ย่างฮอตสตาร์อยู่ไหมนะคะแต่ว่าอันนี้เอามาแชร์ให้ฟังนะคะว่าตอนที่เราซื้อไปเนี่ยเราซื้อชอบมากนะคะเป็นไก่ทอดที่จำราคาไม่ได้น่าจะอยู่ที่ประมาณแปดสิบเออแปดสิบอันเล็กแล้วก็ใหญ่ขึ้นมาก็จะเป็นร้อยกว่าอะไรประมาณนี้นะคะผมแต่ว่าทุกคนค่ะมันเป็นไก่ทอดที่แผ่นใหญ่มากแผ่นใหญ่มากทุกคนกินแผ่นเดียวก็คืออิ่ม <laughs> นะถ้าใครที่มีเวลาน้อย ถ้าใครแนะนำนะถ้าใครที่มีเวลาน้อยนะคะให้ซื้อพวกสตรีทฟู้ดกินเออเพราะว่าถ้าสมมติว่าเรามีเวลาสามสิบนาทีแล้วเราเข้าไปในร้านอาหารเนี้ยกว่าเราจะกินเสร็จกว่าเราจะสั่งอะไรอย่างเงี้ยมันใช้เวลาค่อนข้างนานเพราะฉะนั้นนะที่นี่นะถ้าใครมีเวลาน้อยแนะนำให้สตรีทฟู้ดโอเคอยู่ราคาโอเครสชาติดีนะคะผมแต่ว่าเลือกร้านที่แบบว่า <coughs> เลือกร้านที่โอเคโอเคหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกร้านที่เคยเจอมันก็โอเคหมดเลย <laughs> มันโอเคหมดเลยนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นร้านอาอีข้างทางอะไรอย่างเงี้ยก็โอเครสชาติก็อร่อยอย่างที่เราซื้อเคยไปกินใช่ไหมตอนนั้นน่ะเป็นเอ่อข้างที่ Ximending อ่ะมันจะมีตอกซอกซอยค่อนข้างเยอะแล้วแต่ละซอยอ่ะมันก็จะมีร้านของกินแต่ละร้านละร้านไปใช่ปะแล้วมันก็จะมีถนนใหญ่เออมีร้านที่พวกแบบว่าติดถนนอะไรเงี้ยก็จะเป็นพวกอาอีห่างไปหน่อยอย่างเงี้ยนะคะผมก็จะเป็นร้านที่แบบว่าไม่ได้มีคนพลุกพล่านเยอะเหมือนใจกลาง Ximending แต่ว่าเราซื้อเคยไปกินนะราคาถูกมากทุกคนมันอยู่ที่เออเราซื้อกินถ้วยหนึ่งอะหกสิบหกสิบดอลอะหกสิบดอลไต้หวันแต่ว่าก็อิ่มแล้วก็รสชาติดีด้วยซึ่งอาอีใจดีนะคะผมถ้าเขาเห็นว่าเราเป็นคนต่างชาติอะไรเงี้ยแล้วถ้าเราชวนเขาคุยหน่อยนะเขาก็จะชอบแถมแบบว่าพวกผักเครื่องเคียงให้อะทุกคนเพราะฉะนั้นเราต้องอยู่ให้เป็น <laughs> นะแต่ว่าเราเส่วนตัวเราเป็นคนที่ชื่นชอบการคุยกับอาอี เหล่าป่านอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วเออนะคะก็เลยจะได้ของกินฟรีบ่อยๆ <laughs> เออนะคะอันนี้อ่ะกลับเข้ามาที่ไก่ย่างฮอสตานะคะแต่ว่าถ้าใครที่ไม่ชอบฮอสตารู้สึกว่ามันแผ่นใหญ่ไปนะทุกคนก็ยังมีไก่ทอดอื่นๆนะร้านของทอดอื่นๆให้เลือกซื้ออีกมากมายจะมีไก่ทอดอันนึงที่เด็กๆชอบไปกินกันเหมือนกันเขาเรียกว่าไก่ทอดโนหนึ่งเออไก่ทอดโนหนึ่งอันนี้จะอยู่ต้นแบบ ต้น Ximending เลยทุกคนอันนี้ก็อร่อยนะคะแล้วก็จะได้เป็นเหมือนแบบว่าพวกไก่ป๊อกอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้ก็เลิศเหมือนกันเลิศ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 นะคะแล้วถ้าพูดถึงไต้หวันเนาะก็จะต้องมีชานมไข่มุกที่นี่คือมีให้เลือกซื้อเลือกชมนะเคยเล่าให้ฟังยังว่าที่เพื่อนเราซื้อมาที่ไต้หวันใช่ไหมแล้วมันทำรีวิวไม่ได้รีวิวอย่างอื่นเลยทำแค่รีวิวชานมไข่มุกเต็มสิบร้านนี้ให้เท่าไหร่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเออนะคะอย่างร้านนี้ <coughs> ร้านนี้นะคะก็คือซิงฟู่ถังนะคะร้านนี้ก็จะเป็นอีกร้านดังร้านหนึ่งใน Ximending เช่นเดียวกันนะคะขึ้นชื่อในเรื่องของชานมไข่มุกนะคะทุกคนมุกที่นี่เนี่ยไม่ใช่มุกแบบน้ำทะเลนะหมายถึงว่าไข่มุกอะ่ะเออนะคะเขาต้มสดๆเลยเพราะฉะนั้นเวลาที่เรากินอ่ะถ้าเรากินร้อนอ่ะถ้าตอนช่วงนั้นนะเป็นช่วงอากาศเย็นนะแล้วเรากินร้อนๆนะโอ้โหโคตรฟินทุกคนฟินมากนะคะฟินอย่าบอกใครแล้วก็รสชาติของไข่มุกอ่ะมันไม่ได้หวานมากทุกคนถ้าใครที่แบบไม่ได้กินหวานไม่ได้ชอบทานของหวานอันนี้กินได้นะคะผมโอเคอยู่นะคะแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วอ่ะที่ไต้หวันน่ะมันเป็นเกาะใช่ไหมมันจะฝนตกทุกคนอย่าลืมพกร่มหรือไม่ก็เสื้อกันฝนไปด้วยนะคะถ้าใครที่แบบว่า enjoy ค่อยๆเดินอะไรอย่างเงี้ยจะถือร่มไปโอเคแต่ว่าถ้าใครที่แบบเร่งรีบอะไรอย่างเงี้ยใส่เสื้อกันฝนจะโอเคกว่าอืมนะคะอันนี้ก็จะรีวิวนะคะชานมไข่มุกของเรานะเด็กๆชอบมาก enjoy มากนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะก็คือถังหูลู่ ถังหูลู่ตูตรูตูตูตูเออถังหูลู่นะคะในสมัยปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะทุกคนค่ะแต่ว่าเราซื้อคิดว่าใน Ximending อ่ะไม่รู้ว่าเราซื้อไปไม่ถูกที่หรือเปล่านะทุกคนแต่ถังหูลู่ที่ Ximending เราซื้อคิดว่ามันน้อยอ่ะอืม แต่อาจจะเป็นเพราะว่าเราซื้อไปไม่ถูกสถานที่หรือเปล่าอันนี้ถ้าใครรู้นะคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะเดี๋ยวเราซื้อจะไปลองนะเราซื้อคิดว่าเราซื้อคิดว่าเราซื้อจะเปลี่ยนไปไต้หวันบ้างแหละเออนะคะจะได้มีของมาอัปเดตรีวิวกันอะไรอย่างเงี้ยคืออันเนี้ยเราซื้ออะ ซัมเมอร์แคมป์ของเราซื้อเราซื้อจัดเป็นสองที่ใช่ไหมคะก็คือไต้หวันแล้วก็จีนเนาะที่เราซื้อรับผิดชอบอยู่ส่วนใหญ่แล้วอะช่วงหลังๆมาเราซื้อจะไปที่ประเทศจีนค่อนข้างบ่อยนะคะก็เลยยังไม่ได้อัปเดตที่ไต้หวันมากนักนะคะคิดว่าคิดว่านะคะผม ถ้าพี่นุชเห็นก็ขอความเห็นใจ <laughs> นะคะคิดว่านะคะถ้ามีโอกาสเนาะก็อยากที่จะไปไต้หวัน ไปไต้หวันอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะได้อัปเดตว่าเออมันมีสถานที่อะไรใหม่ๆบ้างเออแล้วมันมีของกินอะไรใหม่ๆบ้างอะไรยังอยู่อะไรเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยจะมาจะได้มาอัปเดตให้พี่ๆน้องๆฟังนะคะแต่เพราะว่าอันเนี้ยเราเสือเออก็เอารูปมาจากรุ่นพี่อีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันไม่ค่อยได้มีประสบการณ์มาเล่าให้ฟังเยอะเออนะคะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราไปอัปเดตแล้วเดี๋ยวเรามาเมาส์มอยฝอยขัดหม้อกันต่อนะคะแต่ว่าเราเสื้อถ้าถามว่าชอบ Ximending ไหมตอนนั้นอะชอบมากยิ่งไปครั้งแรกนะประสบการณ์ตอนไปครั้งแรกก็คือตื่นเต้นสุดๆเพราะว่าตอนไปครั้งแรกอะมันเป็นช่วงยุคโควิดเพิ่งเปิดมาใหม่ๆใช่ไหมแล้วเหมือนแบบว่าคนมันยังไม่ได้เยอะอะทุกคนเราก็จะสามารถเดินได้ไปทั่วเลยอยากกินร้านไหนก็ไม่ต้องต่อคิวเยอะอะไรเงี้ยมันฟินมากทุกคนก็คือวันนั้นอะทำงานอะเราทำงานเราได้เอ่อรับเขาเรียกว่าอะไรนะค่าตอบแทนอยู่แล้ว ก็คือครั้งแรกที่ไปก็คือไม่เหลือตังค์กลับบ้านเลยทุกคนอันนี้ยอมรับ <laughs> เพราะว่าช้อปปิ้งเพลินมากสนุกมาก enjoy สุดๆนะคะแล้วก็เด็กๆก็น่ารักเออเด็กๆจะชอบพาไปเสียตังค์ตลอดถ้าเด็กๆทุกคนเวลาที่ใช้ชีวิตนะอย่าให้เด็กๆได้รู้ว่าเราอยากได้อะไร จริงเพราะมันจะพยายามหาแล้วมันจะบอกว่าเราซื้อหนูเจอแล้วแล้วมันก็จะลากเราไปนะทุกคนค่ะเพราะฉะนั้น <laughs> เพราะฉะนั้นอยากให้เด็กๆรู้เชียวนะคะว่าเราอยากได้อะไรเออนะคะ <laughs> โอเคเอากลับมาที่ Ximending ก่อนนะทุกคนค่ะที่ Ximending อย่างที่บอกนะคะว่าเขาเป็นศูนย์รวมของพวกแบบว่าวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยเออเหมือนฮงแดในในแบบว่าเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยก็คือตอนกลางคืนน่ะถ้าแบบมีเวลาว่างเออถ้าใครมีเวลาว่างส่วนใหญ่แล้วพวกวัยรุ่นน่ะเขาจะชอบรวมกลุ่มกันแล้วก็มาตั้งเออมาตั้งเป็นแบบ การแสดงอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่เราซื้อเคยไปอ่ะจะมีการแสดงพวกแบบกายกรรมอ่ามีกายกรรมหล่อมากคนไต้หวันหน้าตาดีนะคะแล้วก็จะมีร้องเพลงอ่าร้องเพลงก็มีทุกคนคือแบบดีมากวัยรุ่นไต้หวันก็คือเขาจะชอบรวมกลุ่มกันนะคะแล้วก็มาทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยอย่างอันเนี้ยก็คือเป็นนักบาสแล้วก็จะมีพวกแบบโจ๊กเกอร์เห็นไหมที่เขานั่งอยู่ตรงเนี้ยเออนะคะเขาก็มารวมกลุ่มกันทำก็คือในกลุ่มหนึ่งอ่ะจะมีหลายกิจกรรมนะทุกคนค่ะก็อาจจะมีเล่นบาสบ้างแล้วก็อาจจะมีสลับโชว์ไปเป็นละครใบ้อะไรอย่างเงี้ยเออนะคะก็น่าสนใจดีนะคะแล้วก็ถ้าใครเดินเหนื่อยๆเบื่อๆอย่างเงี้ยก็จอดเล่นได้นะคะเพราะว่าเขาก็จะ enjoy เขาก็จะชวนแบบว่าพวกเขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> ชวนพวกแบบว่านักท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาร่วมกิจกรรมอยู่แล้วนะคะเราก็สามารถเข้าไปร่วมจอยได้อย่างอันเนี้ยก็คือเด็กของเราซื้อนะคะก็มีโอกาสได้ไปร่วมเนาะเออนะคะพี่บาสนะคะเขาก็แบบเออโยนมาแล้วก็ให้โยนกลับอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็มีโชว์โยนลงห่วงอะไรอย่างเงี้ยก็คือแม่นมากนะทุกคนค่ะ <laughs> รวมถึงของกินนะอันนี้ก็จะเป็น ของกินนะคะที่อยู่ในร้านเอ่อเมื่อสักครู่นี้ที่พูดถึงไก่ฮอตใช่ไหมแล้วก็พูดถึงไก่ย่างโนนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยไก่ทอดโนนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นพวกสตรีทฟู้ดใช่ไหมคะรวมถึงถังหูลู่อันนี้ก็จะเป็นสตรีทฟู้ดด้วยเช่นเดียวกันแต่ว่าถ้าใครที่ไม่ได้ชอบสกิสตรีทฟู้ดอยากกินพวกของร้านอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยพวกภัตตาคารนะคะก็มีให้เลือกเยอะอย่างอันนี้ก็จะเป็นพวกราเมนอ่าเป็นอาหารญี่ปุ่นไก่คาราเกะอะไรอย่างเงี้ยก็มีเช่นเดียวกันนะคะขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกซื้อเลือกชมแบบไหนเนาะอย่างอันนี้เป็นรูปอ่าเป็นรูปตัวอย่างให้ดูนะคะว่าอาหารญี่ปุ่นก็มีนะเจ้าอ่านอกเหนือจากอาหารญี่ปุ่นแล้วยังมีอะไรอีกคะ ก็ยังมีเอ่อร้านอาหารเกาหลีด้วยเช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นพวกไก่หน้าเนื้อต่างๆนานานะคะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะผมที่เราซื้อสังเกตเห็นนะเวลาที่เราซื้อไปจีนแล้วก็ไปที่ไต้หวันน่ะส่วนใหญ่แล้วนะคะเขาจะนิยมการกินเนื้อนะทุกคนเพราะฉะนั้นใครที่ไม่ทานเนื้อต้องสังเกตดีๆนะคะแล้วก็ต้องอ่านป้ายให้ดีๆนะคะอย่างน้อยทุกคนถ้าใครที่ไม่กินเนื้อต้องจำตัวอักษรจีนตัวนี้ไว้นิดหนึ่งนะคะก็คือตัวอักษรจีนตัวนี้อันนี้คือคำว่าหนิวนะคะหนิวแปลว่าวัว นะคะผมเพราะฉะนั้นถ้าร้านไหน ที่มีตัวอักษรจีนตัวนี้นะให้พึงรู้ไว้เลยว่าเฮ้ยมันคือเนื้อวัวนะคะแล้วก็ต้องระวังตัวนิดนึงนะคะอย่างร้านเนี้ยอันนี้ก็จะเป็นเนื้อวัวนะคะราคาก็อยู่ที่แล้วแล้วแต่เราสั่งนะคะอย่างอันเนี้ยมันจะมีถ้วยเล็กถ้วยกลางถ้วยใหญ่ นะคะแต่ว่าเวลากินอ่ะเราซื้อก็สั่งถ้วยเล็กตลอดนะทุกคนมันก็โอเคมันแบบว่ามันอิ่มแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ลองเลือกดูแล้วกันนะคะว่าเราเหมาะกับแบบไหนนะคะแล้วก็นอกเหนือจากร้านของกินแล้วเนาะก็ยังมีร้านของฝากเออร้านของฝากนานาต่างๆนานามากมายอะไรอย่างเงี้ยในปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะทุกคนแล้วก็มีเยอะด้วยนะคะก็สามารถเลือกซื้อกลับบ้านได้ <laughs> อย่างที่บอกว่าเวลากลับเนี่ยเราซื้อกระเป๋าเต็มตลอดเลยนะคะทุกคน <laughs> อ่ะแล้วนอกเหนือจากร้านพวกนี้แล้วนะคะพวกจิวเวลรี่อ่าเครื่องประดับเอยอะไรเอยอย่างเงี้ยก็มีเช่นเดียวกันแต่โดยส่วนตัวแล้วเราซื้อมีความรู้สึกว่าร้านเครื่องประดับนะคะที่ไต้หวันเนี่ยจะมีราคาค่อนข้างสูงนะคะกว่าบ้านเรานิดหนึ่งอย่างบ้านเราเนี่ยถ้าตามตลาดนัดก็คือยี่สิบบาทใช่ไหมแต่ว่าบ้านเขาเนี่ยยี่สิบบาทไม่มีนะคะทุกคนคะก็จะเป็นราคาที่อัพขึ้นไปนะคะ อย่างอันนี้นะคะในนี้เนี่ยก็ จะมีราคาต่ำสุดนะที่เราซื้อเคยเห็นก็จะอยู่ที่ประมาณหกสิบประมาณเนี้ยเออแต่ว่าหกสิบก็หายากส่วนใหญ่แล้วว่าเครื่องประดับที่นู่นนะจะราคาค่อนข้างสูงนิดนึงอืมนะครับผมโอเคนะแล้วก็อย่างที่เราซื้อบอกว่านอกเหนือจาก Ximending แล้วนะคะทุกคนค่ะมันยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือจะเป็นตึกแดงเราจะเรียกว่าตึกแดงนะคะ Red House นั่นเองเนาะที่เนี่ยจะเป็นที่ที่เหมือนแบบว่ารวมของอาร์ตเออพวกของอาร์ตพวกศิลปะอะไรอย่างเงี้ยไว้ด้วยกันนะคะซึ่งที่ตรงเนี้ยก็อยู่ไม่ได้ห่างไกลจากไอ้นี่เลยนะทุกคนอยู่ไม่ได้ห่างไกลกับไอเอ่อ Ximending เลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตย้อนกลับมาดูที่รูปแรกก็คือรูปนี้ถ้าเด็กๆสังเกตด้านหลังเห็นปะ Red House จะอยู่ตรงนี้ค่ะขออนุญาตซูมนะทุกคนเห็นไหม เออมันก็แค่ห่างกันแค่ข้ามถนนข้ามข้ามไฟแดงอะข้ามไฟแดงไปนิดเดียวนะคะก็จะถึง Red House แล้วแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยเราซื้อจะมารีวิว Red House ละกันว่ามันมีอะไรแต่ว่าวันนี้ขอแอบ spoil ไว้ก่อนว่า Red House เนี่ยมันก็เหมือนแบบว่าแหล่งรวม art ศิลปะอะไรอย่างเงี้ยใครที่ชื่นชอบแบบถ้าอยากได้ของที่เป็น signature ของไต้หวันเออกลับบ้านยกตัวอย่างเช่นกระเป๋าถักลายไต้หวันอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถไปที่ Red House ได้เลยอย่างอันนี้ก็เป็น Red House เช่นเดียวกันนะคะก็สามารถ เลือกซื้อเลือกชมที่นี่ได้นอกเหนือจาก Red House แล้วนะคะนอกเหนือจากกระเป๋าถักแล้วก็ยังมีอย่างอื่นๆพวกโปสเตอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากซื้อกลับไปฝากคนที่ประเทศไทยอย่างเงี้ยก็สามารถมาเลือกซื้อได้ที่นี่เช่นเดียวกันเดี๋ยวคาบหน้านะคะคาบหน้าวาซานคลิปหน้าเราจะทำรีวิว Red House ละกันนะคะเผื่อใครที่ชื่นชอบศิลปะเนาะก็อาจจะได้เป็นตัวเลือกอีกทางหนึ่งนะคะโอเคไหมแล้วก็เอ่อไหนๆก็พูดถึง Red House ที่มันต้องข้ามสะพานไม่ใช่ข้ามไฟแดงไปนะคะก็ขอพูดถึงไฟแดงบ้านเขานิดนึงนะคะส่วนใหญ่แล้วอะถ้าเป็นผู้ปกครองใช่ไหมคะก็จะมีความกังวลในเรื่องของการข้ามถนนใช่ปะเพราะว่ามันมันน่ากลัวแต่ว่าบ้านเขาอะค่อนข้างโอเคตรงที่ว่าทุกๆแยกไม่ว่าจะเป็นแยกใหญ่หรือว่าแยกเล็กอะ มันจะมีไฟแดงสำหรับให้คนข้ามไฟเขียวไฟแดงสำหรับให้คนข้ามและเขาค่อนข้างที่จะเคร่งครัดมากนะคะในเรื่องของกฎจราจรเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าเกิดเหตุขึ้นที่ไต้หวันเนี่ยก็คือมันจะน้อยมากๆนะคะที่จะเกิดเหตุขึ้นนะไฟเขียวให้คนเดินก็คือให้คนเดินจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการข้ามถนนที่ไต้หวันเนี่ยไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะโอเคเนาะเดี๋ยวข้ามหน้าข้ามหน้าอีกแล้ว ติดสอนเนี่ยคลิปหน้า เออ นะคะ วิดีโอคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาทำรีวิวสำหรับ Red House กันนะคะ แล้วมันจะมีอะไร อ่า มันจะเดินทางไปทางไหน แล้วมันจะมีอะไรที่น่าสนใจเป็นจุดสนใจเนาะ เดี๋ยวเรามาเมาส์มอยฝอยขัดหม้อกันนะคะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะ เราซื้อกันเถียนนะคะ ฝากสำหรับ Ximending ไว้เท่านี้นะ ถ้าดูจากข้างหลังเนี่ย น่าจะไม่ต้องพูดเลยว่ามีช็อปอะไรบ้างนะคะ ถ้าเป็นช็อป Adidas ช็อป Nike อะไรอย่างเงี้ยมีอยู่แล้วนะคะ แต่มันก็จะมีช็อปที่เป็นของไต้หวันด้วย เออ นะคะ ถ้าใครอยากดูนะ คอมเมนต์ไว้ว่าอยากดู เดี๋ยวจะมาทำรีวิวแบบจึ้งๆ ปุ๊บปังปังๆให้ฟัง โอเคไหม เอาสำหรับวันนี้นะคะ ไต้หวันเรามาดีต่อใจอยู่ แล้วก็กันเหียนนะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอนบ่ายโมงนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิว รีวิวหางโจว University กันนะคะ ว่าเราซื้อเนี่ยจะพาไปเที่ยวที่ไหน โอเคไหม สำหรับวันนี้นะ ทุกคนต้องพูด อีเออร์ซานแล้วใจเจียนพร้อมกัน ถ้าไม่พูดพร้อมกันไม่ให้ไป โอเคปะไม่ให้ไปเลยนะ อ้าว พูดพร้อมกันนะคะ อีเออร์ซัน ใจเจียนบายบุย <laughs>
Woke up, saw the sun so bright. Laying here feels so right. No rush, no need to move. In this moment, let's just groove. Lazy Sunday, you and me. In this love, we're wild.